ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณอาเธอร์ครับ คุณอาเธอร์ครับ มองกล้องหน่อยครับ วันนี้คุณจะหลับจะนอนกี่โมงครับ เมื่อคืนก็ตั้งตี 1เลยนะครับ ตี 1จนถึง8 โมง คุณก็ยังไม่นอนเลยนะครับ แล้วคืนนี้คุณจะนอนกี่โมง ฮะ ได้เวลาแล้วนะเนี่ย ทำไมยังไม่นอนอีก มัน3 ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่คุณตื่นมาเนี่ย คุณยังไม่นอนเนี่ยเหรอครับ คุณจะสร้างสถิติเหรอครับ ฮะ ไม่หลับไม่นอนเนี่ย หืม ขยันชันคอแล้วกันนะ เอ้า ขยันชันคอแล้วเกิน เอา อย่าถีบกันสิ เอ๊ะ เอ๊ะ สัมภาษณ์อยู่ ทำหน้าตาให้มันดีๆ ยิ้มแย้มหน่อยสิ ยิ้มแย้มหน่อย เอา ไม่ยิ้มไม่แย้มเลย เอาทำหน้างงอีก เอาขอจบการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ นะแลบลิ้นใส่กล้องอีก เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้แล้วล่ะวะ